พาไปเลยบรรยากาศเก็บตอกกัน ต้องบอกว่าสงขลาของเราเนี่ยคึกคักกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวค่ะเขาเข้าร่วมงาน Amazing Thailand Fun Fest 2023 at สงขลาค่ะ งานสงกรานต์เทมากว่างานสงกรานต์สร้างสีสันการท่องเที่ยวค่ะ งาน Amazing Thailand Fun Fest 2023 at สงขลาที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ นี่น้องหน้าเลยบรรยากาศบริเวณลานดนตรีริมหาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลาก็เป็นความร่วมมือของกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬานะคะที่พึกผนึกกำลังเนี่ยรวมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อื มคนคึกคักเลย
แล้วก็เทศบาลนครสงขลาเป็นการยกระดับการจัดงานสงกรานต์เนี่ยให้มีความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะพอมุ่งหวังให้เป็นเทศกาลสงกรานต์เทศสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักท่องเที่ยวผสมผสานศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
กิจกรรมไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็เทศกาลอาหารเนี่ยไว้ด้วยกัน เพื่อให้งานสงกรานต์จังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นหนึ่งในสงกรานต์ที่สร้างความสุข แล้วก็สนุกให้กับนักท่องเที่ยว โดยภายในงานค่ะ ก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้สนุกกับการเล่นน้ำริมหาดชลาทัศน์
อืม
พร้อมกับฟังเสียงเพลง แล้วก็ชิมอาหารสตรีทฟู้ดนะคะ แบบเลิศรสเลยก็ว่าได้
ค่ะ
กิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ แล้วก็ใต้ป่าสนนะส่วนไฮไลท์ของงานน้องด้าก็คือนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้รวมกันสาดน้ำไปกับโต้งทูพีนี่ดีเจราดแล้วก็กวินนะคะพร้อมศิลปินแล้วก็ดีเจนะอีกมากมายค่ะ
อื ม ค่ะดังนี้นะคะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้กล่าวค่ะว่าหลังจากการจัดงาน Amazing Thailand Fun Fest ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมพัฒนาหาดชลาทัศน์ค่ะให้เป็นเทสร้างความสุขพร้อมกับวางแผนในการพัฒนา
อืม ค่ะ
Walking Street นะคะริมหาดชลาทัศน์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะดังนั้นนะคะในงานในวันนี้เนี่ยจึงเป็นหมากว่าอีเวนต์ค่ะเพื่อความสนุกสนานแต่คือการพัฒนาพื้นที่สร้างเศรษฐกิจด้วยเทศกาลปั้นเมืองสร้างงานวางรากฐานเพื่อการสร้างท้องถิ่นที่เข้มแข็งนั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่ลองเลยบรรยากาศของด้านเนี่ยดีเจต่างๆมากมายเลยที่ชื่อดังเลยนะเขามาสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ต้องบอกว่าคนเนี่ยแน่นแจ๊กแจ๊กเลยทีเดียว
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าในงานนี้มีหลากหลายกิจกรรมนะต่าง
ใช่พี่เศร้าหนุ่ยเนี่ยขับรถพาเราไหมว่างอีไปได้
ค่ะ
ขับอยู่ที่ฮี
เพราะว่าคนมากใช่ไหมคะ
ดเพราะว่า ใช่เลยพอต่างคนต่างอัดอั้นจากสถานการณ์โควิด-19
รถติด
ถือว่าห่างหายไปนานก็อยากไปร่วมงานเนี่ยได้เห็นบรรยากาศลบมาเลยนะคะฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยเหมือนกัน
อืม